ภาพรวม วันนี้ที่เหตุผลก่อนว่าทำไมหุ้นลง
อืม
ก็คือตัวต้นเหตุก็คือค่าเงินบาทมันจะเป็น
ครับ
reshape ไหมเนี่ย ถ้าผ่านกันไป สามสิบห้า เลยอ่ะมันก็จะเป็นผลไม่ค่อยดีต่อตลาด
โอ้โห
โอ้โห
โดยรวม ห้าสิบ ห้าสิบ ก็คือประเด็นประเด็นที่ เอส ซี บี เอ็กซ์ ออกมาวันนั้นนะครับ วันวันพฤหัสเนี่ยมันส่งผลให้เงินไหลเข้ามาขึ้นคือระหว่างวันเนี่ยขึ้นไป
ครับ อืม
สาม สามจุดห้าเก้า แต่ว่าตรงนี้มันก็จะส่งผลให้ตลาดตลาดรวมมันพักฐานเลยนะครับ
อืมอืมอืม
พักฐานแล้วก็ ก็ต้องมา สวดมนต์ลุ้นกันอีกนะครับ ว่าจะลงแรง ห้ามมีนิวโลนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ
ไม่แล้วแล้วแปลว่าอะไรพันหกร้อยยี่สิบจะไปไหน
เออค่ะ
อ่ามันมันคือวันนี้ไม่ไม่ค่อยดีเลย แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่หนึ่งที่เกิดขึ้น ก็คืออยากให้ดู โมเดลทีฟตรงนี้นะครับ สิ่งหนึ่ง
ครับ
ก็คือแบงค์เนี่ยมัน มันมีสัญญาณขายในแง่ short term ทั้ง K-Bank ทั้งทั้งไทยพาณิชย์นะครับ
อืม
นะครับเป็นเป็นรูปให้ดูกราฟนะกัน
อืม
นะครับ เป็น ซึ่ง ทัศน์ของผมผมจะเรียกว่าดาบดาบปักวิญญาณ
แปลว่า เอส ซีบีจะลงต่อเหรอ
นะครับ อ่ามันดูไม่ดีอ่ะมันดูไม่ดีคือขึ้นขึ้นขึ้นไม่ไหวอ่ะแต่ว่า ลงต่อไหมยังยังต้องดูอีกทีหนึ่งเพราะว่า volume เยอะมากนะครับ K-Bank ก็เช่นเดียวกัน ก็มีดาบปักวิญญาณเหมือนกันเมื่อเช้าขึ้นไป หนึ่งร้อยสี่สิบแล้วร่วงลงมาเนี่ยมัน
ค่ะ
ไอสัญญาณตัวนี้มันมันค่อนข้าง negative แต่ประเด็นก็คือว่า มันไหลวันนี้ไม่แรงคือต้องบอกว่าตลาดช่วงนี้เนี่ยไม่ต้องดูดัชนีมากนักนะครับเพราะว่ามันจะอยู่ลักษณะของ
อืม
selective buy selective sell
อืม
นะครับ ตอนนี้ sell หลายตัวนะครับ นะครับ หลายตัว sell sell เยอะโดยเฉพาะหุ้นตัวเล็กๆนะครับ
ค่ะ
ตัวเล็กๆ แต่ว่ามันมีแรงซื้อกลับเข้ามาในกลุ่มโรงกลั่น
อืม
อ๋อค่ะ
สวยงามมากนะครับ
ค่ะ
ก็ ไม่ว่าจะเป็น ตัวแรกเลยลูกรักนะครับ IRPC
ค่ะ
ทั้งปิโตก็ดีโรงกลั่นก็ดี
อ่า
นะครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะฟังคุณสมพงษ์เหมือนว่าเซ็ตเนี่ยยังมองยากแต่แล้วแบงก์อาจจะไม่ดีเป็นดับดับเป็นวิญญาณแต่ว่าให้เข้ามาซื้อโรงกลั่น IRPC ประมาณนั้นป่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อประมาณนั้นนะคืออย่าไปดูเซ็ตเยอะ
selective buy selective sell
อ๋ออ๋อ
ค่ะ
แบงก์มันมันถึงจุดให้ให้ sell แล้วแหละ
อ่าให้เอาโยกเงินมา
ขึ้นมาเยอะ
มาไอ
โยกเงินมา
อาร์ พีซี ใช่ไหม
นะครับ ใช่ มา IRPC แต่แล้วตอนท้ายจะสรุปให้ฟังว่าทำไมต้องทำไม K-Bank ดูดีกว่าไทยพาณิชย์
อ่าโอ้บอกแล้วบอกจั่ว
อ่าอ่าอ่า
นะครับ
หัวแล้วเนี่ย
อ่าอ่า
ค่ะ IRPC เลยค่ะแล้วตัวกราฟเป็นไงคะพี่พี่สม
อืม อันนี้ IRPC ก็ติด high เดิมสิบสี่บาทสิบสอง high วันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถ้าเบรกได้เนี่ย เราก็วัดขึ้นไปมันจะได้อยู่ประมาณ นี่เป็นรูป V shape นะ
อืม
รูป V shape ก็จะได้ประมาณ สี่บาทยี่สิบแปด สี่บาทสามสิบ
อ่า
ก็คือไฮเดิมของเขาด้วย
ครับ
นะครับซึ่งก็สอดคล้องทั้งราคาปิโตรราคาค่าการกลั่นก็กลับมายืนเหนือห้าเหรียญแล้วนะครับซึ่งก็เลยจุด
อืม
break even point นะครับหรือว่า ตัวที่แรงๆหน่อย เอส พี อาร์ ซี นี่ก็สวยงามมากนะครับ เอสพีอาร์
เอาเอาตัวไหนเอา IRPC ด้วย SPRC ด้วยใช่ไหมโรงกลั่น
ด้วยด้วยทั้งคู่เลยครับ
เอาทั้งคู่เลยนะ SPRC ด้วยกับ IRPC ด้วยคือมาเล่นแนวนี้เลย
ใช่ คือเราเน้นเน้นตัวตัว High Beta นะครับ
อืม
High Beta นะครับเพราะว่าตัว เอส พี อาร์ ซี เนี่ยเบรกแล้วแล้วก็ target อยู่ประมาณสิบบาทเก้าสิบใกล้ๆสิบเอ็ดบาท
อืม
นะครับสองตัวนี้ค่อนข้างสวยงามมากนะครับ แล้วเรามาดู <coughs> คือไทยพาณิชย์เนี่ย เขาสวยงามมากนะครับสำหรับการ transform
ค่ะ
นะครับในการ แตกแตกบริษัทออกมานะครับซึ่งคงไม่พูดแล้วแหละคนคงพูดกันเยอะแล้ว
อืม อืม
แต่นี้มา point ก็คือว่า <coughs> point ก็คือ
อย่าหยุดนานค่ะพี่สมพงศ์
ทำไม พี่
จ้า
เราอุตส่าห์แซวกันเรื่อง dead air อย่างหยุดหยุดเลย
เอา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 
หยุดอะไร มีอะไรต้องหยุด
ก็คือ ก็คือตัวไทยพาณิชย์เนี่ย
ค่ะ
พี อี มันอยู่ที่สิบห้าเท่า
ครับ
พี อีเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อยู่สิบห้า
ครับ
สิบห้าจุดห้า
อ่า
ค่อนข้างแพงแล้วตัวที่จะมา transform ได้ได้ใกล้เคียงกับไทยพาณิชย์ก็คือ K-Bank นะครับซึ่งการ
อ่า
transform นี่ไม่ได้หมายความว่าแบงก์ไหนจะทำก็ได้นะครับตอนนี้มีศักยภาพจะทำได้แค่สองแบงก์เองก็คือไทยพาณิชย์กับ
ครับ อืม
K-Bank ส่วนตัวอื่นเนี่ยยังติดยึดอยู่กับ
ครับ
แบงก์โบราณอ่ะ
อ่า
นะครับ
อ่าอ่า
ค่ะอ่า
พวกนี้ก็จะมามาในในแง่ของเอ่อเปลี่ยน
อ่า
transform transform มาเป็น tech tech company
ครับ
นะครับซึ่งตอนนี้มีอยู่สองตัวไทยพาณิชย์
อืม
พี อี สิบ สิบห้าจุดห้าส่วน K-Bank นะครับ K-Bank พี อี อยู่ เจ็ดจุดแปด
อืม
ค่ะ
แล้วศักยภาพใกล้เคียงกัน แล้วการที่ไทยพาณิชย์ขึ้นมาขี่
ครับ
K-Bank เนี่ย
อืม
K-Bank ก็จำเป็นต้องวิ่งวิ่งหนีอ่ะ
อืม
เพราะ พี อีถูกมาก
แต่
อืม
อ่ะ เจ็ดจุดแปด เอง แบงก์กรุงเทพยัง
ค่ะ
ครับ
พี อี สิบสาม นะ
ค่ะ
อ่า
แต่พี่สมพงศ์บอกว่าทาง K-Bank กับ
สิบเอ็ดหรือสิบสาม ประมาณเนี้ยก็ก็
เอส ซี บี มีดาบปิดวิญญาณอยู่ก็เลยไม่แน่ใจว่า
แต่
มัน
เออ
ในนี้ในแง่ short อันนี้
มัน ค่ะได้ค่ะ
ถามจริงๆตลาดเป็นยังเป็นขาขึ้นไหมคุณสมพงศ์สุดท้ายแล้วเนี่ย
เป็น
เป็นแปลว่า
ยังเป็นขาขึ้นอยู่
เพราะเพราะพูดจริงๆนะวอลลุ่มแสนกว่าล้านเอาลึกๆเลยนะผมไม่ค่อยกลัวเลยนะไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่
อืมค่ะพี่
ไม่กังวลแล้วปั๊บ ไม่เคยเห็นคุณเอกก็คงไม่เคยเห็นแหละว่า
ใช่ใช่
แบงค์ K-Bank เมื่อวันพฤหัสเทรดวันละสองหมื่น แต่วันนี้สองหมื่น
จริง
เออเออ
ล้าน
สองไม่
เออ
บ้าไปแล้ว
เคยเห็นจริงๆจริง
เออ
สองตัวสี่เกือบห้าหมื่นล้าน
ไม่แล้วผมว่า block trade
แล้ว วันนี้ K-Bank ยังยังเกือบสองหมื่นอีกตอนไหม ยัง
ผมว่า
อ่า
เยอะอีกนะ
block trade กับกับ short covering ก็เยอะ short คือไอ้พวก short sell ที่มันต้องซื้อคืนก็เยอะผมเดานะ
อืมค่ะ
แล้ววันนี้ volume ก็ยังหนาแน่นอืม
ใช่เพราะนั่นคือ คือซื้อแบบซื้อแบบบ้าคลั่งอ่ะ
อืม
เพียง
อืมอืม
อืม
แต่ว่าวันนี้เนี่ยของ K-Bank เองเนี่ยมันมัน มันเหมือนกับช่วงบ่ายมัน drop volume คล้ายๆ
อืม
ค่ะ
ทำนองว่า เอ่อมันซื้อมาครบแล้ว
อืมอืม
ซื้อขึ้นมาถึงร้อยสี่สิบแล้วมันซื้อสมมติว่าอยากจะซื้อร้อยล้านหุ้นก็ครบแล้วพอครบปุ๊บ
ครบแล้วอืม
อ่อนเลย
เออ
แรงซื้อเบาลงแต่
อ๋อ
อ่าแต่
ว่า
ค่ะ
ตรงนี้ระยะยาวดีมากนะครับ
ค่ะอืม
อ่าแต่ยังไงพรุ่งนี้มีตัวเล่นแล้ว IRPC กับ SPRC ถูกต้องนะครับ
ครับพรุ่งนี้ก็ขายแบงค์ด้วยเอากำไรก่อนขึ้นแรงซะขนาดนี้
อ่า โอ
พรุ่งนี้มี
ครับ
เค
มีโอกาสขึ้นเยอะไหมคะหรือไงคะแบงค์เผื่อคุณผู้ชมได้จับตามอง
ไม่แน่ใจแต่ว่าอย่าง K-Bank เนี่ย ตั้ง overnight ได้เลยนะครับร้อยสามเจ็ด
ค่ะ
ตั้งขายตั้งซื้อตั้งขายตั้งซื้อ
ร้อยสามแปด ตั้งขาย
ขายร้อยสามสามร้อยร้อยเท่าไหร่นะ
ต้องเร็วนะ
ร้อยสามเจ็ดร้อยสามแปดตั้งสองออเด
อ๋อก็ขึ้น
ค่ะ
อร์ไปเลย
สิเพราะวันนี้ปิดร้อยสามห้าอ่
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาซื้อข้าง
โอ้ค่ะ
า
ล่างเดี๋ยวร้อยสามสิบต่ำกว่าร้อยสามสิบค่อยมาดูอีกทีนึงอันนี้แง่ของการ
อืมอืม ได้ค่ะ
trading แต่ถ้าคุณอยากจะถือยาวก็ถือไปเถอะ
ค่ะ ถ้าเลือกได้เอาเคแบงดีกว่าถูกไหมคะพี่นาเข้าใจที่สมพงศ์สื่อสารเนาะ
ได้
แต่ว่า short term พรุ่งนี้แนะนำให้ซื้อโรงกลั่น